วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดของคดีการถูกจับกุมของ P. Diddy เพราะสรุปว่าศาลครับจะตัดสินว่า P. Diddy เนี่ยมีความผิดทั้งหมดแค่ 2 คดีจากทั้งหมด 7 คดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องทั้งหมดกันไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนอื่นก่อนใดเลยเนื่องจากว่าเรื่องความสนใจของคดีของ P. Diddy เนี่ยมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะพร้อมกับทุกคนที่รู้อยู่แล้วว่าตอนจบของคดีเป็นเช่นไร วันนี้ครับจะพยายามเปลี่ยนจากการมาเล่าข้อมูลทั้งหมดแบบละเอียดเลย เป็นการมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังดีกว่าเพราะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเบื่อที่จะฟังข้อมูลต่างๆ ว่ามันเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่ปีเท่าไหร่แล้วมันจะงงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลองนั่งฟัง เรื่องทั้งหมดที่ผมจะเล่าหลังจากคลิปที่แล้วที่ kid cudi เนี่ยขึ้นมาให้การไว้ ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนใดเลยเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเกิดว่าจำไม่ได้นะมาจนถึงตอนนี้พีดิดดี้เนี่ยโดนคดีอยู่ทั้งหมด 3 คดีครับผมคดีอั้งยี่ซ่องโจรมีส่วนเกี่ยวข้องในการให้การเดินทางเพื่อไปมีเพศสัมพันธ์ เป็นคนเนี่ยที่ทำการซื้อขายประเวณีให้กับคนอื่น โดยการใช้ 3 สิ่งนี้ครับผมใช้ความรุนแรง ฐานะการเงิน หรือหน้าที่การงาน หรือข้อ 3 ใช้คนอื่นมาเป็นตัวช่วย เพื่อที่จะทำให้การซื้อขายประเวณีครั้งนี้เกิดขึ้น โดยที่เขาเนี่ยก็ได้ประโยชน์รวมด้วย ถ้าเกิดว่าศาลสั่งว่าเขามีความผิดใดๆก็ตาม P. Diddy ก็จะต้องติดคุก และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาพูดเรื่องราวข้อมูลกันต่อว่าหลังจากที่ kid cudi ได้ขึ้นไปเป็นพยานแล้ว เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมสุดท้ายแล้ว P. Diddy ถึงหลุดรอดออกมาได้ พยานคนต่อไปที่จะขึ้นมาให้การครับจะเป็นอดีตเพื่อนสนิทของแคสซี่ผู้หญิงที่โดนพีดิดดี้กระทำชำเรา และเอาผู้ชายขายบริการมามีเพศสัมพันธ์ด้วย โดยที่ตัวเองถ่ายคลิปและนั่งดูอยู่ เพื่อนสนิทของแคสซี่คนนี้ครับมีชื่อว่าบริอาน่าบาน่าบองโกเลนและเราจะเรียกเธอว่าบาน่านะหลังจากนี้ ตัวบาน่าเนี่ยครับเขามีความสัมพันธ์กับแคสซี่เป็นเพื่อนสนิทในช่วงที่พีดิดดี้กับแคสซี่มีอะไรกัน เพราะฉะนั้นครับการที่เขาถูกเรียกตัวขึ้นมาเป็นพยานในครั้งนี้ ก็เพราะว่าเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าพีดิดดี้มีความผิดจริงฮะโดยข้อมูลสำคัญณวินาทีที่คุณบาน่าขึ้นมาเป็นพยานเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เธอเนี่ยถูกถามถึงวันนั้นครับผมวันที่เธอถูกพีดิดดี้บุกเข้ามาในห้องพักของแคสซี่โดยที่แคสซี่นอนอยู่พีดิดดี้เนี่ยตั้งใจมาหาบาน่าครับบีบคอบาน่าและพยายามที่จะผลักบาน่าออกไปจากระเบียงของห้องนอนของแคสซี่การกระทำครั้งนั้นครับทำให้เราได้เห็นว่าตัวพีดิดดี้เนี่ยทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนอื่นจริงๆและบาน่าเนี่ยก็จะมายืนยันถึงเหตุการณ์การทำร้ายร่างกายของพีดิดดี้กับแคสซี่ด้วยว่าเธอเนี่ยเห็นในหลายๆ ครั้งแต่คำถามก็คือแล้วทำไมต้องถามบาน่าว่าพีดิดดี้ทำบาน่าหรือเปล่าศาลก็ยังถูกเบิกหลักฐานออกมาว่าเธอก็ยังเป็นเพื่อนกับแคสซี่อยู่แล้วก็กลับไปห้องห้องเดิมเพื่อไปหาแคสซี่อยู่ดีคำถามก็เลยเกิดขึ้นมาในหมู่ลูกขุนว่าเธอเนี่ยน่าจะถูกบังคับอะไรหรือเปล่าถึงแม้ว่าจะถูกทำร้ายร่างกายขนาดนั้นแล้วก็ไม่สามารถออกจากสถานการณ์ที่จะต้องมาเป็นเพื่อนกับแคสซี่และพีดิดดี้ได้ทางทนายของ FBI เขาจะต้องถามเรื่องพวกนี้ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการจะพิสูจน์ให้ได้ว่า P. Diddy เนี่ยมีความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจรครับทำงานกันเป็นทีมจริงๆเพื่อที่จะกักขังหน่วงเหนี่ยวคนที่เขาต้องการจะหวัง หาผลประโยชน์จากคนพวกนั้นได้ ยกตัวอย่างคือแคสซี่เขาเนี่ยทำทุกอย่างให้คนที่อยู่รอบตัวแคสซี่เนี่ยจะต้องอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าเขาจะทำร้ายร่างกายคนพวกนั้นขนาดไหน ใช้วิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอาเลขาของเขามาคอยจัดห้องให้แคสซี่เวลามีอะไรด้วย หรือเวลาที่มีปัญหาเขาก็จะเอาเลขาของเขาหรือว่าบอดี้การ์ดของเขาคอยเดินไปเคาะที่หน้าห้องของแคสซี่ว่ามีอะไรผิดแปลกหรือเปล่า การกระทำเหล่านี้ครับต้องการจะพิสูจน์ว่าพีดิดดี้มีความผิดข้อแรกอั้งยี่ซ่องโจรหลังจากที่บาน่าโดนคำถามนั้นไปแล้วครับผมปัญหาก็เกิดขึ้นทนายฝั่งพีดิดดี้เนี่ยจะมาซักพยานบาน่าบ้าง เมื่อทนายฝั่งพีดิดดี้มาซักเนี่ยเราก็ได้ความจริงกันว่าตัวบาน่าเนี่ยจำอะไรผิดๆถูกๆไปหมดเลย ในวันที่โดนพีดิดดี้ทำร้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นวันนั้นจริงๆ และวันที่เธอบอกว่าพีดิดดี้เนี่ยทำร้ายเธอวันนั้นนะพีดิดดี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองที่เธอได้กล่าวไว้ เหตุการณ์ที่ร้ายที่สุดของทนายของพีดิดดี้ก็คือเขาเนี่ยไปรวบรวมหลักฐานมาว่าตอนแรกสุดที่บาน่าเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจไว้ ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับ FBI นะแจ้งความกับตำรวจเหมือนเวลาที่เราทำความผิดอะเพื่อนๆแล้วเราก็ไปแจ้งความกับสน.บาน่าเคยไปแจ้งความกับสน.ไว้รอบหนึ่งเว้ยนอกจากเรื่องที่เธอบอกว่าเธอโดนพีดิดดี้บีบคอเธอยังไปบอกไว้ว่าเธอเคยโดนพีดิดดี้จับหน้าอกด้วยทีเนี้ยพอขึ้นศาลกับ FBI ครั้งเนี้ยทนายของพีดิดดี้ครับก็ไปถามว่าเฮ้ยพีดิดดี้ไม่เคยเลยนะเนี่ยแล้วเนี่ยขึ้นศาลกันมาเนี่ยบาน่าให้ความกับทนายของ FBI เนี่ยก็ไม่เห็นจะพูดเรื่องจับหน้าอกเลยไม่ใช่เหรอแล้วไอ้เรื่องจับหน้าอกตอนที่เธอไปให้ความกับสน.ไว้เนี่ยเธอมั่วเปล่าถ้าเธอมั่วตอนนั้นอะแปลว่าตอนเนี้ยเธอก็มั่วด้วยหรือเปล่าเห็นไหมล่ะครับทนายของพีดิดดี้ไม่ธรรมดานะเว้ยทุกคนหลังจากวินาทีนั้นน่ะลูกขุนเขาก็เกิดความสับสนแล้วว่าโอเคตัวบาน่าเนี่ยอาจจะพูดความจริงแต่ไทม์ไลน์ที่เธอจำได้เนี่ยมันผิดผิดถูกถูกหรือเปล่าวะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งไหนบ้างล่ะที่เธอพูดมาแล้วมันถูกและสิ่งไหนล่ะที่มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่แล้วเราก็จะได้มารับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากการซักถามพยานของฝั่งทนายของพีดิดดี้เนี่ยแหละว่าตัวบาน่าเนี่ยแหละครับคือคนที่คอยเอายาเสพติดไปเสพกับแคสซี่ในห้องของแคสซี่ที่พีดิดดี้เป็นคนจ่ายตังค์ให้อยู่เรื่อยๆทุกครั้งที่บาน่ามีปากเสียงกับพีดิดดี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าพีดิดดี้เนี่ยไม่พอใจที่บาน่าเนี่ยคอยเอายามาเล่นกับแคสซี่ยาเสพติดพวกนี้มีตั้งแต่ยาเคโคเคนยาวไปยันยาไอซ์เลยนะย้อนไปเวลานั้นที่พีดิดดี้โมโหแล้วไปบีบคอบาน่าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าพีดิดดี้ไม่อยากให้บาน่าเอายามาให้แคสซี่เล่นทางทนายของพีดิดดี้ครับก็จะให้เท็กซ์เพิ่มเติมเป็นการแชทกันระหว่างบาน่ากับพีดิดดี้ที่พีดิดดี้เนี่ยทักไปหาบาน่าว่าเพื่อนสนิทกันอ่ะเขาไม่ทิ้งอีกคนที่กำลังเมาปิ้นแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้ไว้อยู่ที่ห้องคนเดียวหรอกนะพอทนายถามบาน่าอีกครั้งหนึ่งครับบาน่าจะตอบว่าเธอจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นกันแน่มันจะทำให้เราเห็นนะครับและลูกขุนเนี่ยก็เห็นว่าตัวบาน่าเนี่ยที่เธอพูดมาในตอนแรกเนี่ยมันมีอันไหนที่เธอจำได้จริงบ้างและไอ้เรื่องที่เธอมาให้การว่าถูกพีดิดดี้ทำร้ายอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยชอบเสพยาเสพติดกันและพีดิดดี้ไม่ชอบหรือเปล่านะหลังจากที่ตัวบาน่าลงไปครับจริงๆแล้วเราก็จะได้มาเจอกับนักพิสูจน์หลักฐาน ที่จะมาบอกความจริงว่าไอ้ตัว text ตัวข้อมูลจากโทรศัพท์ของแคสซี่เนี่ยมันถูกแคสซี่ลบไปก่อนจะเอามาส่งประมาณ2ใน3ของข้อมูลทั้งหมดถึงแม้ว่ามันจะถูกลบไปพวกเขาเนี่ยก็สามารถกู้ข้อมูลออกมาทั้งหมดได้เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถึงจะลบไปมันก็ยังอยู่ในโทรศัพท์ของพวกเขาอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่จะลบข้อความเพราะว่าโทรศัพท์จะถูกยึดไปเป็นของกลางเนี่ยก็จำไว้ซะด้วยนะครับว่ามันไม่มีทางลบออกไปจากโทรศัพท์ได้และสุดท้ายครับเราจะมาเบิกตัวพยานตัวเอกอีกคนนึงรองมาจากแคสซี่เลยที่เธอเนี่ยขอปิดชื่อไม่บอกว่าเธอเป็นใครและเราจะมาเรียกเธอว่าเจนโดกันนะในการพูดคุยกันครั้งนี้และเพื่อตอบคำถามเพื่อนๆว่าทำไมเจนโดคนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับแคสซี่ก็เพราะว่าที่ผมบอกไปตอนต้นรายการว่าตอนนี้พีดิดี้โดนอยู่3เคสอังยีซ่องโจรเป็น pimp มีส่วนเกี่ยวข้องให้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ขายบริการเนี่ยเดินทางมามีเพศสัมพันธ์โดยที่เขาเนี่ยเป็นคนจ่ายตังค์ให้เขาโดน3คดีนี้กับแคสซี่ใช่ไหมแต่เขาโดนเพิ่มอีก2คดีรวมทั้งหมดเป็น5ครับผมคดีที่4กับ5เนี่ยก็คือคดีการที่เขาเนี่ยเป็น pimp แล้วก็เขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการให้การเดินทางของผู้หญิงผู้ชายมามีเพศสัมพันธ์ที่เขาต้องการมันจะเหมือนข้อ2ข้อ3แต่ใช้ฟ้องกับแคสซี่กับพีดิดี้ข้อ4ข้อ5คือเจนโดกับพีดิดี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ผิดคดีแคสซี่อาจจะผิดคดีเจนโดก็ได้ถ้าเขาไม่ผิดคดีเจนโดเขาอาจจะผิดคดีแคสซี่ก็ได้ FBI เนี่ยพยายามจะทำยังไงก็ได้ในครั้งนี้ครับเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าพีดิดี้เนี่ยจะไม่หลุดไปไหนแต่เรามาดูกันว่าตอนจบมันเป็นยังไงกันแน่เขาไปพลาดตรงไหนแต่ฟังมาถึงตรงนี้นะเอาจริงๆเพื่อนๆมันก็พลาดไปหลายตรงแล้วนะถ้าเกิดว่าใครดูมันตั้งแต่ EP แรกๆที่แคสซี่ขึ้นมาให้การเนี่ยเราก็ฟังๆแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆอยู่แล้วแต่โอเคเจนโดเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะตอนจบผมมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยว่าเจนโดคนนี้คือใครและเพื่อนๆจะไม่เชื่อเอาเป็นว่าไม่คิดว่าในสมองไว้ก่อนเลยเอาอย่างนี้แล้วกันเจนโดครับเมื่อเธอขึ้นมาให้การแล้วเนี่ยสรุปว่าสถานการณ์ที่เจนโดกับพีดิดี้เป็นเนี่ยเขาเนี่ยเป็นแฟนกันเว้ยเจนโดกับพีดิดี้ไปเจอกันบนปาร์ตี้เรือยอชต์ก่อนที่พีดิดี้จะขอเบอร์เจนโดตอนนั้นเนี่ยเจนโดมีแฟนอยู่แล้วเลิกคุยกับคนที่มีแฟนมาคุยกับดิดี้ถึงแม้จะรู้ว่าพีดิดี้ก็มีแฟนอยู่แล้วเช่นกันเธอบอกว่าเธอไม่เป็นไรเพราะเธอเนี่ยชอบพีดิดี้หลังจากนั้นครับผมเขานัดไปเจอกันแล้วเขาก็โบ๊ะบะกันหลังจากนั้นตัวติดกันเลยเจนโดได้บอกไว้เรื่องราวที่มันสำคัญที่สุดครับวันหนึ่งหลังจากที่โบ๊ะบะกันไปเป็นแฟนกันไปหลังจากนั้นพีดิดี้ก็เสนอให้คนอื่นมามีอะไรกับคุณไหมณเวลานั้นนะเจนโดได้บอกไว้ว่าก็เธอกำลังมีเพศสัมพันธ์กับพีดิดี้อยู่เธอก็เลยบอกว่าก็ได้นะเพื่อที่จะอยากจะทำให้พีดิดี้มีความสุขณเวลานั้นอ่ะพีดิดี้ครับบอกว่าเราทำกันตอนนี้เลยก็ได้นะผมทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงวันนี้เลยก็ได้และในขณะที่เธอเดินไปอาบน้ำแล้วเดินออกมาเธอเห็นพีดิดี้กำลังนั่งจ้องกดโทรศัพท์อยู่และพีดิดี้ครับก็จ้างผู้ชายมาก่อนที่จะให้ผู้ชายคนนั้นมีเพศสัมพันธ์กับเธอโดยที่พีดิดี้เนี่ยช่วยตัวเองอยู่ที่มุมห้องเธอได้เล่าไว้ว่าหลังจากที่ชายขายบริการคนนั้นกลับไปเนี่ยเธอกับพีดิดี้เนี่ยก็มีอะไรกันต่อทั้งคืนเลยและหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเธอเหมือนเปิด Pandora Box ที่เธอปิดไม่ได้เธอไม่คิดเลยว่าการยินยอมครั้งเดียวเนี่ยมันจะทำให้มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเพราะหลังจากนั้นทุกๆ ครั้งที่เธอจะมีอะไรกันมันจะต้องเป็น Hotel Night มันไม่ใช่ freaky ครับเธอบอกว่าของเธอกับพีดิดี้เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่างาน freak off พวกเขาจะเรียกคืนเหล่านี้ว่า Hotel Night และ Hotel Night เนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งเรื่องราวที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเธอคนนี้เจนโดคนนี้เป็นแฟนกับดิดี้และมีอะไรแบบนี้กับพีดิดี้ในช่วงปี 2 2021 ถึงวินาทีที่ P. Diddy โดนจับเลยครับท่านผู้ชม เราจะมาเห็นกันว่า P. Diddy ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว และยังมีอะไรแบบนี้อยู่ในตัวเขาชอบอะไรแบบนี้อยู่ยันวินาทีที่เขาโดนจับเลยด้วยซ้ำนะและเจนโดนี่แหละจะเป็นคนมาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงครับทุกคนพอมาถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนก็เริ่มสงสัยกันแล้วว่าอ้าวแล้วคดีมันไปผิดพลาดตรงไหนพีดิดดี้เนี่ยทำทั้งเจนโดเลยนะแล้วก็ทำทั้งแคสซี่เลยนะแบบว่าทำเหมือนพวกเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงขายบริการเนี่ยบังคับพวกเธอบางทีก็เอาเงินมาให้อ่ะก็จะให้เธอเนี่ยมีอะไรกับผู้ชายผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนี่มันคือการบังคับให้พวกเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงขายบริการมันต้องผิดไอ้ข้อ 2 ที่พีดิดดี้จะโดนอย่างแน่นอนถูกไหมก็เกือบจะถูกนิดนึงฮะมันไม่ถูกตรงที่พอเรามาดูกันจริง ๆ แล้วพอทนายของฝั่งพีดิดดี้เนี่ยมาสืบพยานเจนโดเนี่ยเราจะได้มารู้กันว่าเจนโดเนี่ยครับเขาก็เป็นแฟนของพีดิดดี้แค่นั้นเอง แล้วเขาก็ยอมที่จะมีอะไรแบบเนี้ยแบบที่มันผิดมนุษย์มนาไปอ่ะแค่เพราะว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วพีดิดดี้ชอบอะไรแบบนั้น มันไม่เกิดการบังคับอะไรขึ้นเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตลอดเวลาที่เป็นแฟนกันเจนโดเนี่ยจะให้พีดิดดี้เป็นคนจ่ายค่าเช่าบ้านให้เดือนละ 300,000 บาทถามว่าคนไม่มีตังค์จะไปอยู่บ้านที่มันหลังละ 300,000 บาทได้ยังไง และเจนโดคนนี้ก็เล่าให้พีดิดดี้ฟังตั้งแต่แรกเลยว่าเธอมีลูกแล้ว และพ่อของลูกเธอกับเธอก็ไม่ถูกกันพีดิดดี้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะจ่ายให้เองพีดิดดี้เนี่ยให้ตังค์เจนโดทุกๆ ครั้งที่เจอกัน range ตั้งแต่ 300,000 บาทไปจนบางครั้งเนี่ยให้ถึง 900,000 บาท ต่อการเจอกันครั้งเดียวเลยนะ ทุกๆเดือนครับเขาจะจ่ายค่าเช่าบ้านให้เดือนละ 300,000 ไม่พอพีดิดดี้ยังจะจ่ายเพิ่มให้จาก 300,000 เป็น 600,000 เพื่อให้เธอไปใช้กินหรูอยู่สบายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำเหล่านี้ที่เธอยอมให้พีดิดดี้ทำเรื่องราวอุจาดเหล่านี้กับเธอเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็เลยมองและตัดสินกันออกมาไงทุกคนว่าทั้งแคสซี่กับเจนโดเนี่ยมันเหมือนกันเลยนี่หว่า ก็คือทั้งสองคนก็แค่เป็นแฟนกับพีดิดดี้หวังผลประโยชน์จากพีดิดดี้เอาเงินจากพีดิดดี้เอาฐานะเอาความร่ำรวยจากพีดิดดี้แล้วก็หลงรักพีดิดดี้จริงๆ มันไม่มีการบังคับอะไรกันนะแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดถึงแม้ว่าการขึ้นมาเบิกตัวเป็นพยานของเจนโดครั้งนี้เธอจะปิดชื่อปิดทุกอย่างไว้แต่เธอไม่ได้ปิดหน้าครับและถึงแม้ว่าการพิจารณาคดีครั้งนี้ศาลจะไม่ให้ใครเอากล้องหรือมีการถ่ายทอดสดเลย เขาก็ยอมให้คนปกติเนี่ยเข้าไปนั่งฟังเข้าไปนั่งดูได้ ปัญหาก็คือเมื่อถึงเวลาเนี่ยพวกอินฟลูเอนเซอร์ครับเขาก็เข้าไปนั่งฟังเข้าไปนั่งดูเพื่อที่จะออกมาทำคลิปเอายอดวิวของตัวเอง แล้วก็พูดเรื่องราวข้อมูลที่มันผิดบ้างถูกบ้าง เพราะเขาเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องทนาย ก็ดันมาบอกว่าความจริงแล้วเจนโดคือแม่ของลูกของ 50 Cent ไว้ทุกคนไอ้ผู้หญิงที่ไปมีอะไรกับผู้ชายไปเรื่อยๆแล้วให้พีดิดี้ดูทั้งๆที่ตัวเองมีลูกแล้วเนี่ยแล้วพ่อของลูกก็ไม่ยอมจ่ายตังค์ให้ไอ้พ่อของลูกคนนั้นนะคือ 50 Cent ด้วยทุกคน แล้ววินาทีที่มันเกิดเรื่องจี้เรื่องนี้ออกมามันก็เลยทำให้ 50 Cent เนี่ยออกมาโพสต์ภาพแฟนตัวเอง เพื่อที่จะพยายามล้อแฟนตัวเองว่าเขาเนี่ยไม่สนใจอะไรแล้ว แต่แหมถึงขนาดนี้แล้วทั่วโลกรู้ขนาดนี้ผมว่า 50 Cent ก็มีจ่อยกันบ้างแล้ววะและนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่แทบจะจี้ที่สุดเลยที่เราได้มารู้กันว่าแม่งคือแม่ของลูกของ 50 Cent ว่าเจนโดเนี่ยแต่เมื่อการตัดสินพิจารณาคดีออกมา มันก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนคิดกันแหละข้ออ้างยี่ซ่องโยนเนี่ยครับถ้า P. Diddy จะมีความผิดทางศาลต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า P. Diddy เนี่ยมีความผิดอะไรก็ตาม2คดีประเด็นคือมันมีความผิดแค่คดีเดียวที่ทั้งเป็นกรณีของแคสซี่และเจนโดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโดนทั้งหมด2กระทงจากทั้งหมด5กระทงแล้วถ้าเกิดว่ามันเละเทะขนาดนี้แล้วเนี่ยเคสเนี่ยคุณยังคิดว่า P. Diddy จะติดคุกร่วมไปถึง10ปีอยู่ไหมหรือว่าถึงเวลาเนี่ยเขาจะติดอีกแค่ไม่กี่เดือนเขาก็จะออกมาได้แล้วอันเนี้ยเราก็ต้องมารอดูกันครับเพราะว่าในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เดี๋ยว P. Diddy กับทางผู้พิพากษาเนี่ยเขาจะมาสรุปกันแล้วว่า P. Diddy จะต้องติดคุกทั้งหมดกี่ปีคุณคิดดูครับมันไม่ใช่ว่าตัดสินเสร็จแล้วว่ามีความผิดข้อไหนบ้างแล้วมันจะบอกเลยนะว่าติดกี่ปีกลับไปติดคุกก่อนรอนู่นนะเดือนตุลาเพราะฉะนั้นครับเมื่อถึงตุลาเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้อีกทีนึงแล้วเราก็มาจบตำนานเคส P. Diddy แบบที่ทุกคนงงๆไปว่าอ้าวไหนแล้วไอ้เรื่องที่เขาคุยกันนะพี่วานว่า P. Diddy ไปทะลวงไส้ผู้ชาย P. Diddy ไปทำอะไร justin bieber ทุกคนรู้ไว้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่คุณได้ยินมาแต่มันไม่ถูกเอามาพูดในการพิจารณาคดีครั้งนี้แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงและไม่มีมูลมากพอไม่ว่าจะเป็นเรื่องริรอตหรือ justin bieber ทาง FBI เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ทุกคนมาแล้วล่ะครับพยานทุกคนที่คุณคิดว่าเขาจะต้องไปสัมภาษณ์และเขาก็ได้ไปรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงไงเพราะถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยเขาจะเอาคุณเหล่านี้หรือว่าเอาเรื่องพวกนี้มาใช้สู้กับ P. Diddy ในวินาทีนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราได้มารู้กันแล้วว่าข้อมูลบางอย่างที่เรารับรู้มันก็อาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงแต่เรื่องที่แน่ที่สุดก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนถ้าคุณมีเงินก็รอดหมดนั่นแหละสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง Peace.